นี่ค่ะป้าจิ๋ม หนูเอาขนมมาฝาก พอดีว่าซ้อมมือไปสอบอะค่ะ ก็เลยลองเอามาให้ชิมดู
ขนมน่าทานจังเลย ว่าแต่หนูจะไปสอบอะไรเหรอคะจุ๋ม
อ๋อ จะไปสอบเอาใบคุณวุฒิวิชาชีพค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องมีเรื่องสอบด้วยเหรอป้าจุ๊กกับลุงแจ็คเนี่ยเป็นแม่ค้าข้าวแกงเนี่ยไม่ต้องมีเลยไม่ต้องสอบ
เออ คือมันแบบว่า
ป้าว่านะหนูไม่ต้องไปสนใจเลยมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยไอ้ใบประกอบวิชาชีพอะไรเนี่ยหนูเอาเวลานะไปตั้งใจเรียนเรียนหนังสือให้สูงๆจบจะได้มีงานทำดีกว่าเนอะ
ไม่ฟังกูเลย หรือมันไม่สำคัญจริงๆวะ
ใช่ครับ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด แต่คุณวุฒิวิชาชีพ สร้างขึ้นมาเพื่อยืนยันความสามารถของพวกคุณทุกคน ให้อยู่ในมาตรฐานสากล
ใช่ไหมป้าจิ๋มแม่งไม่เก็ต
ใช่
รู้ได้ไงวะเนี่ยว่าทำ
เพราะการที่คุณเดินตัวเปล่าเข้าไปเพื่อสมัครงาน แล้วอะไรล่ะครับ จะเป็นเครื่องยืนยันในฝีมือของคุณ แม้คุณจะไม่มีคุณวุฒิวิชาชีพ คุณก็ยังสามารถทำงานได้ แต่คุณวุฒิวิชาชีพ สร้างขึ้นมาเพื่อยืนยันความสามารถของพวกคุณทุกคน และสร้างความมั่นใจให้กับองค์กรที่จะรับคุณเข้าทำงาน
แล้วทำไมต้องเสียงดังใส่ด้วยอ่ะ
จำไว้นะครับ คุณวุฒิวิชาชีพ ไม่ได้เป็นแค่กระดาษแค่ให้คุณมีอาชีพ แต่คุณวุฒิวิชาชีพ จะสร้างให้คุณเป็นมืออาชีพ
ป้าจิ๋มมาดูนี่แล้ว